สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทำขนมจีนน้ำยาหยวกแบบเร่งรีบค่ะ แล้วก็ลืมซื้อปลามา มินก็เลยแบบมีปลาแบบอันเนี้ยปลาทูน่าค่ะ อยู่กระป๋องหนึ่งมินก็เลยใส่ลงไปซึ่งน้ำก็เจือจางแต่รสชาติผ่านอยู่นะ แต่แค่แบบมันไม่เข้มข้นนะเจ๊เนาะ
ค่ะ
มิลินี่ละเลงไปสองจานแล้วค่ะ อร่อยจัด นี่เราเน้นหยวกนะคะ แล้วก็มินจะบอกมินกินไม่เยอะนะ แค่ถ้วยเล็กเฉยๆ <laughs> กินไม่ กินไม่เยอะ
อืมดูไม่เยอะ
มันเยอะที่ไหนเจ๊มีแต่หยวกกล้วย ว้าว นี่เลยเส้น ขนมจีนน้ำยาหยวกกล้วย อาหารพื้นบ้าน ที่เรากินมาตั้งแต่เด็ก
หนูชอบหยวกกล้วย
ลืมใส่กระชายด้วยนะ คือมันไม่มีเครื่องอะแต่อยากกินหยวกกล้วยนึกออกปะแบบ แต่รสชาติได้อยู่นะ กินกันตอนสี่ทุ่มอะ มิลลีนี่ไม่หลับไม่นอนอะพรุ่งนี้หยุด
สามสิบบาทอ่ะ
ใช่ หยวกกล้วย
โอ้ย เยอะมาก
ได้มาสามสามชิ้นใหญ่ๆ
กินหยวกกล้วยแทนเส้นนี้
หยวกใช่ไม่พอก็ตักเองได้เนี่ยนะ ในตะกร้า หยวกกล้วยอร่อย อะตอมนี่เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
ทุกวันนี้มันไม่เคยลงจากรถเลยนะไปรับพวกเจ๊ <laughs> มันไม่กลัวคนจำได้
ถ้าเป็นหนูหนูไม่กลัวหรอกปล่อยให้เขาจำได้ว่าให้เขาจำได้เลย
มันไม่เขิน เพราะว่ามันมีกินเยอะมันมีอายเขา
เขาอาจจะกินเยอะกว่าแบบนี้ก็ได้
แต่เขาอาจจะไม่ได้กินน่าเกลียดเหมือนมันมีก็ได้
โอ้ยยังไม่ได้กินน่าเกลียด
กินแบบไม่มีมารยาทอะ เวลาเราทำคลิปมันก็ต้องทำแบบให้มีอรรถรสอะเจ๊เข้าใจปะซวบซาบ
เอาไปเอาเพิ่ม
เส้นเหรอ มิลินสามจานแล้วนะ มิลินชอบกินหยวกกล้วยมาก ตั้งเอามาแต่เส้นเหรอ
ไม่หนูเอาอันนี้
สดน้ำให้หมดเลยนะตักน้ำอ่ะ
ไม่ได้ตักน้ำนะตักแต่ไอเรียกว่าอะไรนะ
อืม เสียดายมากปลาน้อย ถ้าปลาเยอะนะ จะบอกว่าเข้มข้นมาก
อร่อย
วิธีทำมิ้นเคยลงไปแล้วนะ วิธีทำขนมจีนน้ำยาหยวก อร่อย
ของหนูไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่
น้ำยาเป็นน้ำยาที่ไม่เผ็ดอยู่แล้วนะคะ ต้องใส่พริกป่น อันนี้หยวกกล้วยแก่ไปนะเนี่ย ปกติมันจะ
ถ้าแก่ไปมัน
อืม
มันกินแบบเต็มปากเต็มคำ
ปกติเขาจะลอกเปลือกใช่ไหมซื้อไอ้หยวกกล้วยมา มิ้นไม่ลอกไง มิ้นเอามาไปทั้งอันนี้เลย หายาก กินให้หมดค่ะ เจ้าคนอยู่ต่างจังหวัดก็หาไม่ยากหรอกหยวกกล้วยอะ แต่อยู่กรุงเทพไม่ต้องซื้อกินนะคะ เดี๋ยวนี้ต่างจังหวัดก็ไม่ใช่ว่า บางที่ก็ต้องไปซื้อกินเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าแบบจะไม่ปลูกแล้วไปขอเขากินฟรีๆ อย่าลืมว่าต้องไปตัดต้นกล้วยต้นหนึ่งเลยนะ เจ๊อะไรไปบอกเพื่อนหรือเปล่าว่าแบบแม่ฉันทำ ติ๊กต็อก อะไรเงี้ย
ไม่ได้อะไรไปบอก เขามาบอกเอง
มีนะสั่งลูกๆมินไว้ไงว่าอย่าไล่ไปบอกเพื่อนนะว่าแบบ
ถ้าเขาเห็นนะครูนิวเซลหนูเขาก็เลยรู้
หน้ามันมีนี่โดดเด่นขนาดนั้นเลยแบบปกติอะมันมีเป็นคนที่จำใครไม่ค่อยได้นะ
หน้ามันมีโดดเด่น
โดดเด่นแบบไหนหน้าบาน
แบบสีผม
สีผมมันมีเปลี่ยนตลอด
เหรอ
อืม
หนูว่าสีผมเหมือนเดิมสำหรับตาหนูนะ
อ่าฮะแล้วเจนี่เป็นคนที่ ไม่มี การสังเกตเลย
หนูก็สังเกตว่ามันมีย้อมผมแต่ว่าสำหรับหนูมัน มันมีก็คือเป็นหน้าที่จำง่ายว่ะ
จริงเหรอ
ใช่
เป็นคนหน้าไม่โหลใช่ไหม
ใช่
อืม มันมีนะสมมติไปเจอผู้ปกครองคนไหนใช่ปะ ไปเจอรอบเดียวรอบที่สองอ่ะเขามาเจอมามีอ่ะ มีจำเขาไม่ได้แล้วนะมีคือต้องเจอกันมากกว่าห้าครั้งถึงจะจำได้
อืม ขนาดนั้นแหละ
อืม เป็นคนจำคนไม่เก่งอ่ะ ขนาด ในห้องเจ๊อ่ะ มันมีรู้จักแค่ไม่กี่คนเองหมายถึงว่า เพื่อนเจ๊อะรู้จักแค่กลุ่มที่แบบรู้จักผู้ปกครองด้วยกันอะ ถ้าคนอื่นก็คือไม่รู้จักเลย บางคนบางคนอ่ะเขารู้หมดเลยว่า คนนี้แบบ เรียนมาด้วยกันตั้งแต่อนุบาล อืม พ่อแม่เขาทำอาชีพอะไรอะไรเงี้ยเขารู้หมด
โห
จริงแต่
สืบส่อง
ไม่ใช่อันนี้คือแบบบางทีเขาคุยกันไงเขารอบเดียวเขาก็รู้แล้วอะไรเงี้ย ยิ่งอาชีพแล้วไปใหญ่
อย่างเช่นแม่เวลาทำวิศวะ
เจ๊จำได้อยู่คนเดียว
แม่แอร์ก็ขายแอร์
<laughs> แล้วก็อะไร
เออใครอีกอะ
ป้าหนิงอะ ป้าหนิง
ป้าป้าหนิง เออทำเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มั้ง
เป็นผู้บริหาร
อ๋อใช่ใช่ใช่นั่นแหละมันก็ทำเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
พ่อบอลเป็นลูกน้อง <laughs> เป็นลูกน้องแม่แม่หนิง
เหรอ เหรอ
เขาก็ทำธุรกิจด้วยกัน
ป้ารักเขาทำธุรกิจหนูหนูนึกชื่อไม่ออกแต่หนูรู้ว่าธุรกิจอะไร
ทำเกี่ยวกับสติกเกอร์
ใช่ใช่ใช่ที่มัน เออแล้วก็ทำเกี่ยวกับประกันด้วยใช่ไหม
ใคร
ป้ารัก
อืม ป้ารักทำเกี่ยวกับประกันเลย แล้วใครอีก
แล้วก็ มีใครอีกอะ แม่เป็นคนขายก๋วยเตี๋ยวกับพ่อ
อืม
แล้วก็ ซิวาเขาบอกว่า
อืม
เออหนูไม่รู้เขาพูดความจริงหรือเปล่าน่าจะไม่ใช่ความจริงพ่อหนูเคยถามเขาว่า
อืม
พ่อจะทำงานอะไรแล้วเขาก็บอกว่าพ่อฉันขายบุหรี่
ขายเลยนะ
ขายบุหรี่
ขายบุหรี่ จริงเหรอ อาจจะจริงก็ได้ธุรกิจ
พ่อเออแล้วศิวาก็บอกว่ารวยมาก
อืม
ขายบุหรี่
คนสูบกันเยอะจะตายสมัยเนี้ย
เออ แต่บุหรี่อ่ะม้วนหนึ่งแพงมากเลยเขาบอกนะ
อืมแล้วไงต่อแล้วใครอีก
แล้วก็
อย่าไปเล่นไปนะธุรกิจนี่คือแบบ ขายของนี่เป็นอะไรที่แบบพวกพ่อค้าแม่ค้านี่อย่าไปดูถูกนะ รวยมากค่ะ
เขาบอกว่า
อย่างมีนี่ยังกินแกบ
โตไปถ้าเขาไม่มีงานทำก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าพ่อกับแม่เขามีกิจการนะ
อะไรนะ
พ่อกับแม่เขามีอะไรนะกิจ
ธุรกิจ
มีธุรกิจอ่ะเขาก็เลยสามารถทำได้แบบอันเนี้ย
อืม ไม่เกี่ยวกันเจ้ คนเราเราต้องยืนด้วยตัวเองค่ะไม่ใช่ยืนด้วยพ่อแม่ตัวเอง สมมติว่าวันหนึ่งเจ๊บอกอุ้ยแม่ฉันรวยฉันไม่ต้องทำงานก็ได้ฉันไม่ต้องเรียนก็ได้ไม่ได้นะคะเจ๊ ไม่มีธุรกิจไหนยั่งยืนค่ะ ไม่มีอะไรแน่นอนด้วยในอนาคตอะ สมมุติวันนี้เจ๊อาจจะเห็นมามีได้รายได้ที่โอเคอะไรเงี้ยวันหนึ่งมามีอาจจะอ่าไม่ได้รายได้ก็ได้อะไรเงี้ยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้เข้าใจปะ
เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อโชคร้ายกับโชคดี
อืม ใช่ มนุษย์เราอ่ะมันก็ต้องดิ้นรนกันไป โอเควันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ